สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับ คนเฮงทุกท่านกันเลยนะครับนะครับก็หมานกันบ่ครับ ฟุกอีกแล้วนะครับเนาะนะครับเน้นหลายๆตัวไม่เข้านะครับพอมาเน้นตัวเดียวนะครับเข้านะครับอันนี้ก็นะครับก็บังเอิญจริงๆนะครับเนาะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับตัวเดียวเลยนะครับ38นะครับตัวเดียวเลยฟันเม็ดเดียวนะครับจัดไปให้คู่เดียวนะครับน่าจะโชคดีนะครับถูกกันหลายท่านอยู่นะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเนาะสำหรับนอยอื่นไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ <laughs> นั่นนะครับเนาะช่วงนี้ที่นอยไหนมันเข้าก็เอาเล่นเฉพาะนอยนั้นก็พอนะครับไม่ต้องไปจับทั้ง3นอยนะครับยังไงมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับถ้าเอาทั้ง3นอยนะครับก็เลือกนอยไหนนอยหนึ่งนะครับ ก็สำหรับนะครับฮานอยพิเศษนะครับออก292นะครับ34 34ไม่มีเนาะไปออกของ VIP นะครับให้ VIP ไปนะครับ แล้วก็ผลฮานอยปกตินะครับออก18838นะครับ ก็ เน้น3รูด3ตัวเดียวเลยนะครับก็มานะครับ แล้วก็มาตัวเจาะนะครับ38ตรงๆเลยนะครับแล้วก็เน้นให้ตัวเดียวนะครับสำหรับที่ในชุดรวมเนาะให้ไปที่ช่องหวยลาวนะครับอันนี้ชุดรวมนี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเข้าทั้งนะครับ8888นะครับแล้วก็8338เนาะในชุดรวมนะครับ สำหรับผล VIP นะครับออก513นะครับ76เฉียดเนาะ <laughs> เน้นเม็ดเดียวนะครับ03นะครับออกมา13นะครับเสียดายจริงๆเลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังดีนะครับที่ยังมีฮานอยที่เข้าไปนะครับอันนี้นะครับก็จะมีเข้านะครับมีหลุดนะครับปะปนกันไปแล้วผมก็ไม่ได้การันตีเนาะว่ามันจะมาอีกไหมนะครับในวันนี้นะครับสำหรับในเม็ดเดียวเนาะผมก็ให้ไปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับกำลังใจทุกๆคนทุกท่านนะครับที่ส่งมาให้กันนะครับเนาะมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับในวันที่ 21 นี้นะครับสำหรับฮานอยแรกนะครับก็จะเป็นฮานอยนะครับ VIP นะครับเนาะนะครับพอเป็นฮานอยช่วงนี้ก็ฮานอยนี้ก็ขายยานะครับ ค่าเวลาครับฮานอยนี้นะครับเนาะ นะครับอะไรเนี่ยยังไม่มาเลยฮานอยพิเศษนี่นะครับเอาใหม่นะครับเผื่อจะมาในวันนี้ก็ได้นะครับ พิเศษในวันนี้ก็จะมีเด่นนะครับ เด่น3นะครับแล้วก็เด่น4เน้นรูดฟันตัวเดียวนะครับก็จะเป็น3เด่น3รูด3นะครับตัวเดียวเลยนะครับ จับคู่ก็จะเป็น30 32 37 30 31สินะครับมองเป็นอยู่ว่าเป็น31แต่พูดเป็น30หรือว่าจะมา30อันนี้ก็ไม่แน่นะครับ ต่อไปก็เป็น40นะครับ42 47 41นะครับ8คู่ที่ให้เน้นนะครับตัวกันก็จะเป็น76นะครับแล้วก็38ฟันเม็ดเดียวนะครับ อันนี้ผมไม่ได้คิดมาล่วงหน้าเลยนะครับว่าจะฟันเม็ดเดียวตัวไหนนะครับเอาเมื่อกี้เลยสดๆเลยนะครับพูดย้ำนะครับใช่ไหม นะครับพูดย้ำมา30ก็ฟันเม็ดเดียวนะครับ30นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ เอาลอง3ตัวดูนะครับเผื่อจะมาสักวันแหละนะครับอาจจะต้องมาสักวันแหละฮานอยนี่3ตัวนี่ <laughs> วันนี้นะครับก็จะเป็น430 541 431นะครับจบไปนะครับสำหรับในหน่วยแรกนะครับก็พรุ่งนี้นะครับมีหวยลาวด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับไปติดตามนะครับดูกันที่ช่องนะครับ หวยลาวเนาะสำหรับในหวยลาวนะครับเดี๋ยวปีหน้านะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับเนาะนะครับผมว่าจะมา หาแนวมาขายแล้วครับเนาะนะครับว่าจะขายครีมนะครับขายครีมที่ผมใช้นี่แหละนะครับเนาะครีมหน้าคงหน้าขาวนะครับครีมทาผิวนะครับก็เดี๋ยวมาแนะนำให้ดูนะครับเดี๋ยว ปีหน้านะครับปีหน้านะครับโอ้บอกคือยัง อีกโดนนะครับเนาะอีกไม่กี่อาทิตย์อีกไม่กี่วันแล้วนะครับก็จะปีหน้าแล้วนะครับยังไงก็รอติดตามดูกันนะครับเดี๋ยวหาครีมมาขายนะครับยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะนะครับ ขายของกับขายของต่อไปนี่นะครับก็จะขายของนะครับแล้วก็จะบอกแนวทางด้วยนะครับก็ นั่นแหละครับก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเด้อนะครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นฮานอยนะครับปกตินะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นในเด่น4นะครับแล้วก็เด่น5นะครับซึ่งผมเปลี่ยนตัวเด่นไป2สูตรเลยนะครับทีแรกผมว่าเอ๊ะมันจะมาตัวนี้หรือเปล่านะครับผมก็เลยเปลี่ยน ใจนะครับ เปลี่ยนมาอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าจะมาไหมนะครับ จับคู่ตัวเด่นนะครับเด่นฟันเน้นตัวเดียวนะครับก็จะเป็นเด่น4ลูด4นะครับ จับคู่นะครับก็จะเป็นนะครับ46 47 41แล้วก็48นะครับ 56 57 51 แล้วก็58นะครับ ตัวการก็จะเป็น40นะครับ แล้วก็50นะครับ เม็ดเดียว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 กดไลค์ก่อนครับกดไลค์ก่อนนะครับกดอีกกดอีกกดอีกน้ำเลยครับกดอีกแน่ๆผู้ใดท่านใดกดนะกดครั้งเดียวนะครับอย่ากดซ้ำนะครับถ้ากดซ้ำมันจะยกเลิกนะครับกดทีเดียวพอนะครับกดทีเดียวกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็พูดคุยกันคอมเมนต์กันด้านล่างด้วยนะครับเม็ดเดียวในวันนี้นะครับ41นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้การันตีหรอกครับว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับซึ่งเลขมีเป็นร้อยตัวนะครับเนาะมาเจาะจงให้ตัวเดียวนี่มันมามันก็อัศจรรย์จริงๆนะครับเนาะมันนอกจากมันฟุกจริงๆนะครับถ้ามันจะมานี่นะครับเลขตั้ง100ตัวนะครับให้ไปคู่เดียวเนี่ยมันมาจริงๆเหรอนะครับมันก็เป็นมันฟุกนะครับมันคือมันฟุกนั่นแหละครับเนาะนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็ดูตามสูตรนั่นแหละครับเนาะช่วงนี้อีกอย่างก็คงเป็นที่ดวงมันกำลังขึ้นเนาะนะครับดวงที่นี่แหละครับสูตรที่มันเข้ามันก็เข้านะครับเนาะก็เหมือนหวยลาวนั่นแหละครับช่วงนั้นที่มันเข้ามันก็เข้ายาวเลยนะครับ ก็สำหรับนะครับสำหรับ3ตัวก็จะมี8 5 6 2 5 7 3 4 1นะครับ นั่นแหละครับจบไปนะครับต่อไปก็จะเป็น VIP นะครับ VIP นะครับก็จะมี เด่น9นะครับแล้วก็เด่น0เน้นรูดฟันตัวเดียวนะครับก็จะเป็นในเด่น เด่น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  เด่น9รูด9ตัวเดียว VIP นะครับ ฟัน9นะครับจับคู่ก็จะเป็นนะครับ95นะครับนะครับ96 97แล้วก็98นะครับ05 06 07 08นะครับ ตัวกันก็จะเป็นนะครับ99นะครับ แล้วก็09นะครับ เม็ดเดียวนะครับสำหรับ VIP นะครับก็จะเป็น97นะครับเม็ดเดียวนะครับ3ตัวนะครับก็จะมี308นะครับ 598นะครับ497นะครับผมดีเลยครับจบไปนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเนาะทั้งฮานอยนะครับแล้วก็หวยลาวนะครับในวันที่21นี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมทุกๆข้อความด้วยนะครับก็ สำหรับการรับชมทุกข้อความได้ไงสำหรับการรับชมนะครับทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับในวันที่นะครับบางทีก็ มันอาจจะเหนื่อยนะครับอาจจะท้อนะครับก็มาดูข้อความนะครับมาดูคอมเมนต์นะครับให้กำลังใจนะครับมันก็มีกำลังนะครับมันก็มีหวังนะครับมันก็มีแรงนะครับเนาะฮึดสู้นะครับนะครับยังไงใครที่กำลังท้อนะครับกำลังท้อถอยนะครับกำลังนะครับเครียดอยู่นะครับอีกอย่างช่วงนี้ก็โควิดมาแล้วนะครับยังไงก็ เนาะอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับซึ่งก็แล้วแต่นะครับดวงนะครับแล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับเนาะของแต่ละคนนะครับซึ่งนะครับอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนั่นนะครับเพราะว่านะครับเราก็ไม่รู้ล่วงหน้านะว่ามันจะเกิดอะไรว่ามันจะเป็นยังไงนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับอยู่กับปัจจุบันนะครับทำวันนี้นะครับให้ดีที่สุดนะครับก็ อะไรที่มันหนักนะครับเราก็ พอปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะครับอย่าไปคิดเยอะนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนนะครับสู้ๆนะครับก็หวังว่านะครับมันจะนะครับผ่านไปได้โดยเร็วๆนะครับเนาะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่านะครับยังไงก็มันต้องผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครท้อนะครับมาดูคนดวงเฮงนะครับยิ่งท้อกว่าเดิมอีกเมื่อกี้ นะครับมาดูคนดวงเฮงนะครับใครไม่มีอะไรทำนะครับก็มาดูคนดวงเฮงนะครับออกไปไหนไม่ได้นะครับติดโควิดนะครับมาดูคนดวงเฮงนะครับเนาะช่วงหวยลาวก็มีนะครับมีหวยลาวก็มีหวยไทยก็มีนะครับหวยเด็ดจัดไปนะครับยังไงก็ นั่นแหละครับออกไปไหนไม่ได้ติดโควิดนะครับมาดูกันนะครับมาดูคนดวงเฮงนะครับได้ดูกันทุกวันแน่นอนนะครับนะครับแต่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเนาะ <laughs> อยู่ด้วยกันอีกนานนะครับอีกยาวนะอีกยาวนะครับ นะครับรู้สึกว่าคลิปนี้ก็พูดเยอะแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ สู้ๆ